สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกในการบันทึกบอกเล่าประสบการณ์ The Sixth Sense สัมผัสที่หกนะคะ ด้วยความที่เรื่องมันมีเยอะมาก ก็เลยไม่รู้จะเริ่มต้นจากอันไหน วันนี้ก็ขอเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วกันนะคะ ก็แฟนกลับมาบ้าน มาด้วยพร้อมกับวิญญาณผู้หญิงที่เกาะอยู่ที่ที่หน้าที่ที่ที่ไหล่ แล้วก็เขาก็พยายามจะให้เหมือนกับเป่าแฟนให้ให้นึกถึงแต่หน้าผู้หญิงคนนั้นให้นึกถึงแต่หน้าผู้หญิงคนนั้น คือผีพรายอะนะคะพูดง่ายๆก็คือผีพราย ถามว่าอ่าก็คือผีพรายอะนะคะ ทีนี้ผีพรายตัวนี้ก็คือ โอ้เมื่อนึกถึงอะนะมันจะขนลุก คือเราจะมีอาการขนลุกลุกถึงหัว นึกถึงหน้าเจ้าแม่กวนอิมที่ไปสวดที่มูลนิธิกู้ภัยร่มไทรอย่างเดียวเลย คือเราไม่รู้จะเอาอะไรมาปัดเป่าอ่ะ อืม ก็เจรจาคุยว่ามายังไงต้องการอะไร เขาก็บอกว่านายสั่งมา นายสั่งมาแล้วอ้าวแล้วคุยกับนายได้ไหม ให้มาอยู่ด้วยกันสามคนเลยไหม จะได้มันจบจบนายบอกผีตัวนี้ก็ก็บอกว่าไม่ได้ นายต้องการให้เป็นแค่หนึ่งเดียว มีแค่หนึ่งเดียว โอ้โห แบบ เรานี่ไม่รู้จะท่องสวดบทสวดไหน คือก็ไม่ได้นอนอ่ะ ลุกขึ้นมากรวดน้ำไม่รู้ตั้งกี่รอบ เจ้าตัวไม่รู้หรอก สามีนอนหลับไม่รู้เรื่องเลยเลย ในขณะที่เรากำลังคุยต่อรองกับผี ฟังแล้วมันก็ตลกนะ คือคนที่ไม่ได้มาอยู่ตรงจุดนี้อยู่ยากนะ เพราะเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่แบบ มันมันเหมือนเป็นโลกซ้อนกันสอง มันเหมือนกับเป็นเรื่องซับซ้อนอะใครไม่เจอกับตัวเองอะไม่รู้หรอกว่ามันเป็นยังไง แล้วในเรื่องของวิญญาณ พวกเนี้ยเขาก็ถูกสั่งมาแหละ เป็นลักษณะที่ถูกสั่งมา สั่งมาทำร้ายทำลาย ครอบครัวคุณไม่ต้องสงสัยเลยว่าเวลาที่ผัวเมียทะเลาะกันน่ะ เพราะมีมือที่สามเข้ามาเนี่ย ก็มันจะมีเรื่องพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะเขาอะเขาไม่รู้จะทำวิธีไหนไง พวกพวกมือที่สามเนี่ยเขาก็จะไปหาหมอผีมนต์ดำคุณไสยมาจัดการ พวกหมอผีเนี่ยเขาก็จะไปหาพวกวิญญาณผีตายโหงอะไรเนี่ย แล้วก็ทำพิธีสั่งสั่งให้มาทำร้ายทำลายเรา เคยมีครั้งหนึ่งที่เป็นผีตายโหง ตายทั้งกลมผูกคอตาย มา อุ๊ยอันนี้คือโดนสั่งมาเยอะมากตั้งแต่ปีหกสี่ หกสี่เนี่ยก็เป็นผี ผีแม่ลูกอ่อน นั่งอยู่ปลายเตียง แล้วเอาเฮ้ยมาได้ไงเนี่ย ใครมามาทำอะไรมามามาต้องอะไรต้องการอะไร เขาก็ไม่อันนั้นคือไม่พูดไม่อะไร บอกอยู่เฉยๆนะ เดี๋ยวฉันจะทำบุญไปให้ ทำบุญส่งกลับให้ คือพวกเนี้ย จะว่าเขาก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาถูกสั่งมาด้วยมนต์ให้มาทำร้ายเรา แต่ด้วยความที่เรามีบุญ อะไร พอสมควรแหละ เขาก็อาจจะทำอะไรเราไม่ได้ก็ได้แต่ได้แต่ดู แล้วก็มาให้เราได้รู้ได้เห็น เราก็ต้องให้บุญเขาอย่างเดียว พวกนี้นะ พอเราให้บุญเยอะๆแล้วเนี่ย มันจะมีอยู่สองอย่าง คือ เขากลับไปหานายเขา กับ เขาไปเกิด เขาเป็นอิสระจากการควบคุมของของหมอผีมนต์ดำ แล้วไอ้ตรงจุดนี้แหละ เมื่อเขาเป็นอิสระเนี่ย เขาจะสามารถ จะกลับไปทำร้ายทำลายอีผู้หญิงที่ถูกที่ที่ ที่สั่งมาเล่นงานเรา หรือเขาจะไปเกิด มันมันอยู่ที่ตัวเขา มันอยู่ที่ตัววิญญาณนั้นๆ ว่าเขาจะเลือกไปทางไหน เพราะเรามีหน้าที่แค่ให้บุญ ให้บุญให้ผลบุญอย่างเดียว อย่าลืมนะคะว่าการเป็นมนุษย์เนี่ยมันดีอยู่อย่างหนึ่งคือการให้บุญ เทวดา เพื่อแต่เทวดาก็ยังต้องมาพึ่งร่างมนุษย์ เพื่อที่จะอาศัยสร้างบุญสร้างบารมี เรื่องนี้มัน คือฉันเนี่ยเจอมาตั้งแต่เด็กแล้วต้อง ต้องทำอยู่กับเรื่องพวกนี้มาตั้งแต่เด็กจนจนอายุขนาดนี้แล้ว ก็ยังหนีเรื่องพวกนี้ไม่พ้น จนเราต้องนั่งดูว่าโอ้โหกิเลสตัณหาของคนเนี่ยเขาลงทุนกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ เขาลงทุนกันมากไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ทางตรงก็คืออ่าดักดักทำร้ายจ้างคนมาหลอกมาล่อมาทำลาย สารพัดแต่ทางอ้อมเขาก็คือจะใช้คุณไสยมนต์ดำคุณไสยเพราะพวกนี้มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นตำรวจจับไม่ได้ในโลกของการเป็นมนุษย์ เอ่อตำรวจทำอะไรเราไม่ได้อะนะเขาก็จะ มันเป็นโลกของการมองไม่เห็นน่ะ แต่คือเราโชคดีที่มีดวงตาที่สามที่เห็นมาตั้งแต่เด็กเคยปฏิเสธ ที่จะไม่ขอเห็นได้ไหมขออยู่แบบปกติได้ไหมเคยนะ ก็มาเป็นโลกของสัมผัสแต่ก็คือ มันกลับมามองเห็นอีกครั้งตอนที่ไปบวชเป็นแม่ชี ตอนนั้นก็คือตาที่สามกลับมามองเห็นเห็นชัดชัดอีกครั้งหนึ่ง เราก็ถามว่า เราพยายามที่จะทำตัวแบบ แย่ๆกินเหล้าอะไรอย่างเงี้ยคือตัดตัด ตัดช่องช่องสื่ออะไม่ให้ช่องสื่อเนี่ย มันมาไม่ต้องมาสื่อสารอะไรคืออยากใช้ชีวิตแบบมนุษย์อะปรากฏว่าตัดไม่ได้นะยิ่งทำยิ่งหนักนะ สุดท้ายเราต้องกลับมาปฏิบัติอยู่ในศีล อยู่ในศีลให้มันครบครบ นะ ก็มาบอกเล่าให้ฟังในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมื่อคืนที่ผ่านมาในเรื่องของ วิญญาณผีพลาย ที่มาในรูปแบบของมนต์ดำมนต์เสน่หาที่ทำให้ชีวิตคู่มันแตกแยก มันก็จะมีอารมณ์ที่แบบว่ามองหน้ากันรู้สึกรังเกียจไม่ จากคนที่รักๆกันนอนกอดกันแบบ หวานแหววแต๋วจ๋ากลายเป็นอารมณ์ที่แบบ อี ทำไมมันรู้สึกรังเกียจทำไมรู้สึกเหม็นรู้สึกหยีหยียังเลยอ่ะ ไม่อยากเข้าใกล้ไม่อยากอะไรแบบ อยากจะด่าอยากจะหาเรื่องทะเลาะนี่แหละนี่คือ เอ่อ เกิดจากมนต์ดำคุณไสยในเรื่องของการทำเสน่ห์เสน่หาทำคู่ให้แตกแยก อืมอย่างที่เราเห็นนั่นแหละว่ามันมีผีที่เกาะเกาะไหล่ที่แฟน แล้วก็พยายามจะเป่าให้เขาว่านึกถึงแต่หน้าผู้หญิงคนนั้นนึกถึงแต่ผู้หญิงเธอนึกภาพตามนะผู้หญิงขี่ขี่ไหล่ แล้วก็จับหัวแฟนแล้วก็เป่าให้เห็นแต่หน้าให้นึกแต่หน้าผู้หญิงคนนั้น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 เท่านั้น นี่คือภาพที่เราเห็น ในอีก เรียกว่าตาที่สาม ซึ่งเราก็แบบเอือมละอามะมันก็ มันพูดอะไรไม่ได้มากมายเพราะคนมันไม่ได้เห็นเหมือนกับคนเหมือนกับที่เราเห็น เราก็พยายามพูดแบบระมัดระวังเนี่ยข้อเสียของคนที่ไม่ใส่พระ ทุกสิ่งทุกอย่างจะเข้ามาได้อย่างง่ายดาย และหลายๆคู่ที่เราเห็นที่เขาประสบปัญหาทะเลาะกันอะไรกัน มันก็ต่อเนื่องจากพวกมือที่สามนี่แหละทำ แต่บางคนแก้ถูกทางบางบางคนแก้ไม่ถูกมันก็จะยิ่งทำให้เรื้อรังร้ายแรงหนักเข้าไปอีก ก็วันนี้ก็จะเป็นคลิป ของเรื่องผีพายผีมหาเสน่ห์ผีทำเสน่ห์มาเล่าสู่กันฟังนะคะเดี๋ยวนึกเรื่อง ที่เคยประสบ มาได้ ก็จะมาทำคลิปเล่าให้ฟังเรื่อยๆว่า ผีมีกี่แบบโอ้โหตายละ มีกี่แบบมีหลอกแบบไหน เอออาการเป็นยังไง โอ้โหสนุกนะท่าน มันก็ถ้าใครที่ชอบเรื่องราวพวกเนี้ย ก็ลองมาเปิดฟังฟังดูกันได้นะ อืม มีเยอะมาก เดี๋ยวจะมาทยอยเล่าให้ฟัง ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ สำหรับคนที่สนใจในเรื่องของสัมผัสที่หกนะคะ จริงๆอยากจะเขียนเป็นหนังสือแต่ก็ไม่ได้มีเวลาว่างมากสักขนาดนั้นก็ขอเล่าเป็นเหตุการณ์ ให้ฟังเป็นช่อง YouTube แล้วกันแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้อยากจะสนใจในเรื่องของ เฮ้ยมันเป็นยังไงเอ๊ยยังไงเจอแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง โอ้ย ยิ่งกว่าชีวิตจริงยิ่งกว่าละครนะ นี่คือเรื่องของ ผีพาย อืม ช่วงนี้ไม่ได้กรรมฐานเลย มันห่างหาย ต้องไปสร้างบุญกันใหม่อีกรอบหนึ่ง โอเค บันทึกคลิปนี้ขอเป็นแค่สิบนาทีก็พอสำหรับใครที่สนใจในเรื่องของ Sixth Sense นะคะ Sixth Sense เราก็มาเปิดฟังกันดูได้ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเรื่อยๆ นึก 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 นึกออกก็จะมาเล่าให้ฟังกันนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วย แล้วจะได้มีกำลังใจในการสร้างคลิปกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ผีพลาย ขอสวัสดีลองแค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ